พุ้นน่ะ เดี๋ยวๆ มีจักอัน นี่ครับ เอายกขึ้นเบิ่งแหน่ ป๊าด หน่อบักใหญ่นะครับ พุ้นน่ะ น้องน้ำตาลคือหมานแต่น้องน้ำตาล น้องน้ำตาลพามาหาหน่อไม้เด้อครับมื้อนี้ เอามา พี่น้องน้ำอ้อย มาหาหน่อไม้กับสาวผู้ไทยครับมื้อนี้ เบิ่งป่านี่ก็นะน้ำตาล มีบ่ น้ำตาลกับน้ำอ้อยครับ สองสาวไทย ใส่น้องน้ำอ้อย ได้ยกเบิ่งกันนะน้องอ้อย ยกให้เอฟซีเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ป๊าด หน่อบักใหญ่นะครับ สาวผู้ไทยบ้านกุดซุงเด้อครับ บ่มีบ่ ครับ น้องตาลก็ลุยครับ หาอยู่ตีนบ้านครับ เดี๋ยวจะหาไปเรื่อยๆ หาหน่อไม้ครับผม หาหน่อไม้ไปแกง ส่องเบิ่งแหน่ โอ้ คนหา คนนี่เนาะ ช่วง แสดงว่าผู้ใดกายไปกายมาก็มาหาบ่ ครับ สบายดีครับผม มื้อนี้มาหาไอ้หน่อไม้กับน้องน้ำตาลกับน้องน้ำอ้อยครับ สองสาวผู้ไทยบ้านกุดซุงครับ มื้อนี้กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ เมื่อยบ่ น้องเพิ่นก็บอกให้ห่างท้องไว้ถ้ากินได้แกงหน่อไม้โดยเฉพาะเลย มื้อนี้เต็มสูตรอีหลี เฮาซื้อทั้งกระดูกหมูมาใส่นำ ซื้อกระดูกหมู ซื้อเห็ดมาใส่นำ แล้วก็ทอดไข่นำเฮา ทอดไข่กินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ เนาะ พุ้นครับ งามบ่ครับพุ้นน่ะ น้องน้ำตาลเด้อครับนี่ ใส่น้องน้ำอ้อย พี่ น้องน้ำอ้อย เมื่อยแล้วบ่น้องน้ำอ้อย เมื่อยแล้ว <laughs> มันฮ้อนแล้วนะ ไคแน่แต่ฝนบ่ตกทางดีแล้วมื้อนี้ โอ้ ถ้าฝน เอ้ย สวัสดีครับ ผู้บ่าวไทย สวัสดีครับผม ไคแน่แต่ไอ้ฝนบ่ตกเนาะบ้านเจ้าเนาะ โรงเรียนเจ้าไปไกลบ่ เจ้าไปโรงเรียนเนี่ย
ไกล
บ่ บ้านนี้ไอ้ไปโรงเรียนแล้วเจ้าต้องไปนำกันอยู่บ่เนี่ย ถ้าเพิ่นนี่ขึ้น ม.5 ม.5 เพิ่นก็ต้องรถคนละคันบ่
แม่น
มีแล้วบ่รถ
มีแล้ว
บ่ ได้คนละคันเลย สวยน่ารักครับผม น้องน้ำอ้อยเด้อ ดีครับ สาวผู้ไทย เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ก่อนเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ